อธิบดีกรมศุลกากรปัดตื่นตัวช้าปมอายัดเนื้อหมูเถื่อน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้ ยันสั่งทำลายก่อนวิโรจน์ก้าวไกลโพสต์ลงในเฟซ ฐานแจงยิบของกลาง สองร้อย กว่าตู้ จัดการแบบครบวงจรไม่เคยหยุด สำนวนอยู่ที่ตำรวจสอบสวนกลาง เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดี กรุงเทพ นายพัชระอนันตสิน อธิบดีกรมศุลกากรเปิดเผยว่า ถึงนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ทวิตเตอร์ตั้งคำถามเกี่ยวกับกรณีลักลอบนำเนื้อหมูเถื่อน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้ สรุปใจความว่าการลักลอบนำเนื้อหมูเถื่อนสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมาก ซ้ำร้ายเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาด ที่กระทบต่อประชาชนทั้งประเทศ ถ้ายิ่งปล่อยปละละเลย แล้วเกิดโรคระบาดขึ้น จะต้องมีคนรับผิดชอบ นอกจากนี้ยังโพสต์ต่ออีกว่าเนื้อหมูเถื่อน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้ ผ่านมาหลายเดือนแล้ว ก็ยังไม่นำไปทำลาย เอกสารชี้ชัดว่าใครนำเข้า แต่ทำไมคดีไม่มีความคืบหน้า นั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นายพัชระระบุว่าเราได้สั่งการมีการทำลายเนื้อหมูดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมีการตื่นตัวเพราะเรามีการเฝ้าระวังมาเป็นปี ไม่อย่างนั้นคงอายัดตู้หมูเถื่อนไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วมีจำนวนถึง สองร้อย กว่าตู้ และที่สำคัญขอยืนยันว่าไม่มีการปันส่วนใดๆทั้งสิ้น และได้มีการส่งสำนวนทั้งหมดให้กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินการแล้วไม่มีการระงับคดีในชั้นของกรมศุลกากร เราไม่หยุดเพียงแค่นี้แล้วจบ แต่ส่งดำเนินการทั้งหมดแล้ว เพื่อความสบายใจของทุกๆฝ่าย